สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะแม่ดีจะสอนทำกระโปรงง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำแพทเทิร์นด้วยนะคะสำหรับมือใหม่เหมาะที่สุดเลยนะคะ แปดทวิตนะคะ รอบตัวใส่ขอบแล้วเสร็จเลยนะคะ มาดูวิธีทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็ไปอัดผ้ากาวมานะคะ ส่วนวิธีอัดผ้ากาวแม่ดีก็ลงคลิปสอนให้แล้วนะคะ แล้วก็วิธีวัดตัวก็ลงคลิปให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ให้ไปดู อี พี หนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าแม่ดีสอนหลักนิ้วสูตรหลักสูตรหลักนิ้วเป็นเร็วนะคะ พอเราอัดผ้ากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกัด ให้ริมผ้านะคะ มันเท่ากันโดยเฉพาะช่วงชาย นะคะ เพราะว่าลายมันจะได้ตรงกันนะคะ ส่วนคลิปที่สอนวัดตัวอยู่ อี พี เจ็ดสิบ นะคะ ให้ทุกคน ตั้งโทรศัพท์ขึ้นแล้วก็กดเข้าไปที่รูปใต้คลิปนะคะ รูปแม่ดีใต้คลิป แล้วก็ไปไล่หาดูใน playlist นะคะ สำหรับใครจะรีดพับชายก่อน แล้วค่อยมากลัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะง่ายเหมือนกันนะคะ ไปรีดพับชายมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมากลัดก็ได้นะคะทำได้สองแบบเนาะ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราจะกะว่าเราจะเอาลาย แค่ไหนนะคะ เราก็ขีด ผ้าถุงแต่ละผืนลายจะไม่เหมือนกัน เราก็พยายามล็อกลายนะคะ ด้านข้าง สำหรับตะเข็บนะคะ ก็จะมีแค่ตะเข็บเดียวนะคะ ตะเข็บตรงที่ เราจะเข้าซิปนะคะ จะมีตะเข็บเดียว สำหรับขอบก็ทำขอบตรงได้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ วิธี ทำขอบ ทำขอบตรงนะคะ ไม่ได้สอนเนาะ สอนแต่ทำขอบโค้ง เพราะว่ามันง่ายมาก คิดว่าทุกคนคงจะทำเป็น ก็เลยไม่ได้ลงคลิปสอนนะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนก็จะต้องเช็คความยาวนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ความยาว สามสิบสี่ นะคะ ความยาว สามสิบสี่ เราจะทำขอบเท่าไหร่ให้เราหักออกไปนะคะ อันนี้คือแม่ดีจะทำขอบนิ้วหนึ่งขีด แม่ดีก็จะหักไปนิ้วหนึ่งขีด ถ้าเกิดจะทำขอบนิ้วหนึ่งกระเบียด ก็ให้หักตรงนี้เลยนะคะ นิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ เราก็จะเอาชอล์กติ๊กไว้เลยนะคะ จากเราลดขอบนิ้วหนึ่งกระเบียด เราก็จะติ๊กไว้แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบขอบใหญ่ขอบเล็กก็ ไปลดเอาเองนะคะ แล้วแต่ความชอบใจของแต่ละคนเลยนะคะ วัดความยาวแล้วก็วัดจากขีด รอยที่เราขีดช็อคตรงด้านชายขึ้นมานะคะ แล้วก็ลดขอบไปนะคะ เราจะติ๊กแบบนี้ทั่วทั้งผืนแล้วค่อยขีด นะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีด ให้สุดผืนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ความยาวของกระโปรง ไม่ต้องทำแพทเทิร์นนะคะ ง่ายมากนะคะ จากนั้นเราก็จะขีด จุดที่เราติ๊กเอาไว้เนาะ ขีดหากัน เราก็ได้ความยาวของกระโปรงแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคน พอเราขีดเส้นนะคะ เช็คความยาวของผ้าถุงนะคะ ทั้ง ด้านบนและก็ด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากะทวิตนะคะ เพราะว่าเอวของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ในคลิปนี้แม่ดีจะสอนวิธีกะทวิตนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทวิตรอบตัว เอวเราเท่าไหร่นะคะ ให้เราหารสองโดยวัดจากสันทบผ้ามานะคะ เอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อนนะคะอันนี้เอวยี่สิบแปดเราก็วัดมาจากสันทบผ้าสิบสี่นิ้วนะคะ เพราะว่าข้างล่างสิบสี่ข้างบนสิบสี่ก็เป็นยี่สิบแปดเนาะ วิธีกะทวิตนะคะ เราก็จะวัดจาก จุดที่เราวัดเข้ามาสิบสี่นิ้วตะกี้นะคะ ไปถึงริมผ้านะคะ แล้วก็เผื่อตะเข็บ ริมผ้าฝั่งนี้นะคะ เผื่อตะเข็บไว้เลยนะคะ ไว้เข้าซิป ไว้เย็บตะเข็บเลยนะคะ เราก็วัดมาถึงจุดที่เรา วัดรอบเอวสิบสี่ตะกี้นะคะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ วัดมาถึงจุดนี้นะคะ จุดเอวจริง ของเราว่าได้เท่าไหร่นะคะ ให้เราหารสี่เหมือนกันนะคะ โดยการสันทบสายวัดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่เก่งหารก็ให้สันทบ สายวัดให้เป็นสี่ช่วง นะคะ ส่วนด้านเอวนะคะ ฝั่งที่เป็นสันทบผ้าฝั่งนี้นะคะ เราก็จะหารสี่เหมือนกันนะคะทุกคน หารสี่โดยการทบสายวัดเหมือนกันนะคะ เอวของใครเท่าไหร่ก็ตามแต่นะคะ ให้หารสี่เหมือนกันหมดเนาะ เนี่ยค่ะ ทบสายวัดแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสองแล้วนะคะ ทบมาอีกที ก็จะเป็นสี่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะได้สามนิ้วครึ่งเนาะ นี่คือเอวจริงนะคะ ช่วงทวิตจะห่างกันสามนิ้วครึ่งนะคะ สำหรับของ ทุกคนที่ทำตามก็อาจจะไม่เท่ากันกับที่แม่ดีสันทบนะคะ เพราะว่าเอวเราไม่เท่ากันเนาะ เราจะมากะฝั่งสันทบผ้าก่อนนะคะ ทุกคน ทวิตของเรานะคะ หารสี่แล้วได้ห้านิ้วนะคะ เราจะวัดเข้ามาสองนิ้วครึ่ง คือเอาครึ่งหนึ่งของทวิตที่เราหารสี่แล้วนะคะ จุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นรอบเอวของเราที่หารสี่นะคะ ที่ได้สามนิ้วครึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นทวิตที่เราหารสี่ก็คือห้านะคะ ห้านิ้ว ของทุกคนก็อาจจะแตกต่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระโปรงที่เราหารสี่ก็คือสามนิ้วครึ่งนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นห้านิ้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นสามนิ้วครึ่งนะคะ จุดต่อไปก็จะเป็นห้านิ้วนะคะ ช่วงทวิตนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นสามนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนริมฝั่งนี้ก็จะเท่ากับทวิต ที่เราหารสีแล้วก็ แบ่งครึ่งก็สองนิ้วครึ่งเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นทวิตสองนิ้วครึ่ง เพราะว่ามันจะต้องไปรวมกับฝั่งข้างล่างด้วยนะคะ ที่เหลือก็เป็นตะเข็บนะคะ ตะเข็บตรงนี้เราขีดลงไปนะคะ ที่เรากะไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดใครงงใครไม่เข้าใจก็ให้ดูซ้ำเอานะคะ หรือไม่ก็สต็อปวิดีโอไว้เป็นช่วงๆนะคะ พอเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้คาร์บอนนะคะ กลิ้งให้มันทะลุ แต่ก่อนที่จะทำก็กัดเข็มหมุดให้มันดีๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเคลื่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกลิ้งตามล็อกที่เราล็อกตะกี้เลยนะคะ ฝั่งสันทบก็จะเป็นด้านข้าง ฝั่งริมก็จะเป็นด้านข้างเหมือนกัน หรือว่าแล้วแต่ใครอยากได้เป็นซิปหลังก็หมุนเอานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะติ๊กให้มันทะลุออกไปข้างล่างนะคะ ช่วงทวิตกับช่วงเอวนะคะ เราก็จะไม่ใช้คาร์บอนที่มันเข้มมากนะคะ เพราะว่ามันจะทะลุออกไปข้างนอกนะคะ เราก็เลยจะใช้คาร์บอนสีขาวนะคะ เพราะว่าเราติ๊กฝั่งที่เป็นด้านโชว์ของหน้าผ้าเลยนะคะ เวลาจับทวิตเราก็จับเย็บเดินห่างไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันทะลุออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นรอยแล้วนะคะ ส่วนช่วงที่เป็นตะเข็บนะคะ ก็วัดลงมานะคะ แปดนิ้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะขีดให้สุดชายผ้าเลยก็ได้นะคะ ขีดเป็นรอยเอาไว้นะคะ ขีดให้มันทะลุข้างล่างนะคะ ช่วงที่เราจะเข้าซิป ตอนเย็บก็เย็บให้มันลายตรงกันนะคะ ข้างล่างนะคะ ล็อกลายให้ตรงกัน แล้วก็มาย้ำไว้เข้าซิปช่วงแปดนิ้วเนาะ เพราะว่าซิปเรามันยาวเก้านิ้วซิปซ่อนนะคะ เราจะเข้าได้แค่แปดนิ้วนะคะ เราจะถอดเข็มหมุดออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดเผื่อตะเข็บไว้เข้าขอบประมาณครึ่งนิ้วนะคะ หรือห้าขีดนะคะ ส่วนผ้าที่เหลือที่เราตัดออกก็จะเป็นขอบนะคะ ก็จะเป็นผ้าทำขอบกระโปรงนะคะ สำหรับขอบตรงนะคะ ถ้าเกิดใครยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่ดีจะลงคลิปสอน พอดีแม่ดีคิดว่าทุกคนทำเป็นนะคะ ก็เลยสอนแต่วิธีทำขอบโค้งเข้าขอบโค้งนะคะ ขอบตรงมันก็จะง่ายๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามือใหม่จริงๆก็อาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เป็นก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะคะ ค่ะวิธีกลัดทวิตนะคะ เราก็จะกลัดด้านนี้เลย เราจะเอาเข็มหมุดกลัดนะคะ ด้านริมผ้าก่อนเลยนะคะ จากจุดที่เราติ๊กเอาไว้แบบนี้นะคะ เอาเข็มหมุดกลัดไว้เลยค่ะ ส่วนตะเข็บที่เหลือก็จะเป็นช่วงที่เข้าซิปนะคะ ต่อไปมันก็จะเป็นช่องอยู่เนาะ สามนิ้วครึ่งที่เราเอวหารสี่นะคะ เราก็จะ กลัดทวิตให้มันชนกันแบบนี้นะคะสำหรับทวิตที่สองนะคะ ให้เส้นมันตรงกัน เนี่ยค่ะเราก็ได้ทวิตที่สองแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงทวิตก็ให้อยู่กึ่งกลางเนาะ จะทำแบบนี้จนรอบตัวเลยนะคะ แล้วก็ จากเราก็เย็บเลยค่ะเย็บตามเส้นที่เราขีดเลยค่ะ เย็บตามเส้นเอวที่เราขีดเอาไว้นะคะ เดินห่างๆหน่อยก็ได้แล้วหรือว่าแล้วแต่เลยนะคะ เดินให้มันติดกันโดยให้ตรงทวิตอยู่กึ่งกลางนะคะ ตอนเราเย็บเนาะ นะคะ ทำแบบนี้นะคะแล้วก็กางออกมันก็จะได้เป็นทวิตแล้วนะคะ ส่วนตะเข็บข้างนะคะเราก็เย็บจากชายขึ้นมาแล้วก็มาย้ำตรงจุดที่เราจะเข้าซิป แค่ตะเข็บเดียวนะคะ ส่วนใครอยากได้เป็นซิปข้างก็หมุนไปทางด้านข้างใครอยากได้เป็นซิปหลังก็หมุนไปข้างหลังนะคะ นี่ค่ะถ้าเกิดเรากลัวมันไม่ตรงเราก็ขลิบไว้ได้นะคะ ให้รอยขลิบมันอยู่กึ่งกลางของทวิตแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้จนรอบตัวเลยนะคะทุกคน พอเราทำรอบตัวเสร็จนะคะเราก็จะเนี่ยค่ะ เย็บตะเข็บ ล็อกเอาไว้ตรงแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ไปโค้งแล้วก็เข้าซิป นะคะจากนั้นเราก็เข้าขอบแล้วก็เสร็จเป็นตัวกระโปรงนะคะ เย็บข้างเข้าซิปเข้าขอบเสร็จเป็นตัวกระโปรงเลยนะคะทุกคนไม่ยากเนาะ ง่ายง่ายตั้งแต่สอนมาสงสัยคลิปนี้เราจะง่ายสุดเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็ทำเหมือนอีกฝั่งนะคะ นะคะ เวลาตะเข็บเราเย็บเสร็จแล้วมันก็จะชนกันแบบนี้ก็จะได้หนึ่งทวิตตรงตรงตะเข็บนี้นะคะ เวลาเราเข้าซิปเสร็จมันก็จะเป็นทวิตแบบนี้เลยนะคะ ตะเข็บเราก็รีดแบะนะคะรีดแบะตะเข็บ ส่วนชายกระโปรงนะคะ เราก็รีดตามเส้นที่เราขีดได้เลยนะคะ รีดพับสอยได้เลยนะคะสำหรับชายกระโปรง สำหรับใครที่รีดก่อนจะทำ ก็คือเสร็จเลยเหลือแต่สอยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นมือใหม่ แล้วก็มาหัดเรียนกับแม่ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ